หนังสติ๊กเลเซอร์อินฟราเรด ความแม่นยำสูงจุดเล็งที่ชัดเจน ระยะการยิงไกลแก้ไขด้วยเครื่องวัดระดับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแม้แต่มือใหม่ก็สามารถตีได้ การยิงด้วยหนังสติ๊กคืนความไร้เดียงสาจะตีตรงไหนก็ตีได้ไม่พลาด สินค้าใหม่สุดแปลกหนังสติ๊กสุดมัน ตัวเครื่องโลหะผสมที่ทนทานทนต่อการตกการออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ พอดีกับฝ่ามือสัมผัสเรียบจับนานไม่เมื่อย เล็งจุดด้วยเลเซอร์ชี้ที่ไหนก็ยิงที่นั้น มือใหม่ ยังสามารถยิงอย่างแม่นยำ ให้คุณพบกับความสนุกในวัยเด็ก ความแม่นยำสูง รู้สึกดีทรงพลัง หนังสติ๊กที่น่าตื่นเต้นที่สุด เครื่องวัดระดับการเล็งอินฟราเรด อุปกรณ์ความบันเทิงกลางแจ้งขายดี เหมาะสำหรับล่าสัตว์กลางแจ้ง เครื่องวัดระดับการเล็งอินฟราเรดสามารถตีได้แม่นยำและไกลขึ้น ฝึกการมองเห็นปฏิกิริยาของเด็ก
Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and see your friends change round.